หนักมาก
จะเป็นเบื้องหลังของเบื้องหลังอีกทีหนึ่ง
น้องเมย์ทีนี้เอาหน้าพี่เก่ง เข้าใกล้ๆเลยนะเอาพี่เก่งอย่างเดียวนะ เดี๋ยวพ่อจะเป็นมุมไกล
วันนี้เรามา ถ่าย teaser ล่วงหน้าไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้ก็คืออหอหมกไปด้วย ฝากเพลงหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมเก่ง
เสียงแล้วนะ
สวัสดีครับผมเก่งธนโชตินะครับ วันนี้ก็มาถ่ายซิงค์ MV เพลง พระเอกเบอร์4นะครับผมจะได้กับฝากกำแนนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสิ้นเดือนนี้แล้วนะฮะจะเริ่ม
เนี่ยคือลิ้นมั่นกันนะ
ถ่ายทำ MV แล้วนะ
<laughs> ลิ้นมั่นกันนะ ว่ายังไงคะ ศิลปินอีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ตั้งแต่หางเครื่องยันนักร้อง
ใช่ตั้งแต่เป็นแดนเซอร์ เหลือแค่ใส่ชุดแดนเซอร์นะคะ
ฝากเพลงตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ฝากผลงานเพลงเคยฮักกันบ่ด้วยนะคะ จะถ่ายทำ MV เร็วๆนี้เหมือนกัน ก็ฝากติดตามด้วยฝากติดตามของพี่เก่งที่จะถ่ายทำสิ้นเดือนนี้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามของเจนด้วยนะคะ รอติดตามชมกัน
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เพลงหนูชื่อเพลงเคยฮักกันบ่ค่ะ
ชื่อเพลงตัวเอง <laughs>
ฝากเพลงพี่เก่งด้วยค่ะพระเอกเบอร์ 4
แล้วก็ฝากเพลงที่กำลังจะ
แล้วก็ฝากเพลงที่กำลังจะ
ล่าสุดของ คุณเมย์
ของรถเมย์ที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
พรุ่งนี้แต่อันนี้น่าจะออกหลังจากพรุ่งนี้
ใช่ ออกวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เพลงของน้องเมย์มีสียานะคะ
ชื่อว่า
เพลงโคตรแย่เลยค่ะ
จ้า